สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่ผมวานะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 200 แล้วนะครับ ก็มีชื่อตอนว่าราชาแห่งขุมนรกตอนที่ 1 นะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลย ความโกรธเกรี้ยวหยุดสั่นลงเมื่อมูยองหยิบชิ้นส่วนของรอยแยกขึ้นมา ดาบของเขาจำกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชิ้นส่วนรอยแยกได้ เช่นเดียวกับมูยองที่รู้ว่าภายในส่วนลึกของเศษชิ้นส่วนมีกลิ่นของดันดาเลียนติดอยู่ ตึง คุณพิชิตหอคอย 22 แห่งแล้ว หอคอยทั้ง 22 แห่งเชื่อมต่อกับโลกแห่งความจริง วิญญาณจำนวน 22,000 ตนสามารถถูกเรียกไปสู่โลกแห่งความจริงได้ เมื่อพิชิตหอคอยได้มากขึ้น พลังของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยทั่วไปแล้วเขาจะได้รับวิญญาณ 1,000 ดวงสำหรับหอคอยแต่ละแห่ง นั่นหมายความว่าหากพิชิตหอคอยทั้ง 44 แห่งได้ เขาจะสามารถใช้ประโยชน์จากวิญญาณได้ถึง 44,000 ดวง ในโลกแห่งความเป็นจริง ในอดีตเมอรูดันเป็นเพียงตัวตนในรูปแบบของจิตวิญญาณ แต่ถ้าอาณาจักรในเส้นทางแห่งนรกภูมิเชื่อมต่อกับโลกแห่งความจริง ดูเหมือนว่าวิญญาณจะกลายเป็นมีตัวตนมากขึ้น และสามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้ ยังไม่หมดแค่นั้น และข้อความยังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตึง King Slayer เพชฌฆาตราชา เปิดใช้งานแล้ว ค่าพละกำลังและความว่องไวเพิ่มขึ้นอย่างละ1หน่วย คุณสามารถบรรลุผลสำเร็จได้โดยการสังหารราชา 100 คน รางวัลจะเปลี่ยนไปตามอันดับของราชาที่ถูกสังหาร คุณสังหารไปแล้ว 85 ราชา ระดับความพึงพอใจในปัจจุบัน ระดับต่ำ 37 ระดับกลาง 14 ระดับสูง 32 ระดับสูงสุด 2 เจ้าของหอคอยทั้งหมดถูกจัดเป็นราชาระดับสูง เหลือเพียง 15 ราชาเท่านั้นที่จะบรรลุผลสำเร็จดังกล่าว ในขณะที่หอคอยเหลืออีก 22 แห่ง นั่นหมายความว่าเขาย่อมสามารถบรรลุความสำเร็จของ King Slayer ได้ภายในเส้นทางแห่งนรกภูมินี้ เจ้าของหอคอยเริ่มร่วมมือกันแล้ว ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือเฮโมซู มีเจ้าของหอคอยเข้าร่วมกับมัน 10 แห่ง ท่านจะรอให้มันรวบรวมเจ้าของหอคอยที่เหลือก่อนไหม สุนัขจิ้งจอกเก้าหางถาม พวกเธอกระตือรือร้นที่จะทำให้มูยองกลายเป็นราชาไม่ว่าด้วยวิธีใด มูยองส่ายหัว ให้เขารอจนกว่าศัตรูจะรวมตัวกันอย่างนั้นเหรอ มันอาจจะเป็นโอกาสที่เอาชนะพวกมันทั้งหมดในรวดเดียว แต่เขาไม่ต้องการให้พวกมันทั้งหมดรวมตัวกัน เนื่องจากฝ่ายเขามีจำนวนน้อยกว่า ฉันจะแบ่งกองกำลังออกเป็นส่วนๆ เมอดูดันและพวกเธอ แต่ละคนจะเป็นผู้นำเหล่าวิญญาณไปบุกหอคอยที่ยังไม่ได้รวมกัน นอกจากนี้ให้ตัดกำลังสนับสนุนทั้งหมดซุ่มโจมตีพวกมันตามเส้นทางที่นำไปสู่จุดนัดพบ อย่าให้พวกมันรวมตัวกันได้ มูยองไม่มีประสบการณ์ในการกำกับสงครามสักเท่าไหร่นัก แต่เนื่องจากเขาต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ในสงครามรบหลายแห่ง เขาจึงเคยได้ยินและได้เห็นค่อนข้างมากเช่นกัน เขารู้ว่าในสงครามการตัดกำลังสนับสนุนมีความสำคัญมากแค่ไหน แม้ว่าพวกมันจะไม่ต้องการอาหาร เพราะเป็นวิญญาณ แต่การสูญเสียกำลังพลก็ยังเป็นจุดที่น่าโจมตี มูยองใช้ประโยชน์จากทุกอย่างอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เขายังรวบรวมกองกำลังที่เหลือไปบุกโจมตีแฮโมซู ไม่จำเป็นต้องดึงเกมอีกแล้ว มันเป็นเรื่องโง่ที่ให้เวลาศัตรูตั้งตัว แม้ว่าเขาจะควบคุมชัยชนะเอาไว้แล้ว มูยองรู้ดีว่าเขาจะต้องพายเรืออย่างไร เมื่อมีน้ำไหลบ่าเข้ามา แล้วฉากก็ตัดไปยัง Noble Castle อาแลนเป็นนักบวชระดับหนึ่งในเมืองศักดิ์สิทธิ์มูราลัน โดยปกติเขาจะต้องสวดภาวนาอย่างเคร่งครัดอยู่ภายในมูราลัน แต่ตอนนี้กลับอยู่ใน Noble Castle สถานที่อันห่างไกลพร้อมกับอัศวินติดตามไม่กี่คน ท่านอาแลน พวกเรายังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหอคอยอีกเหรอ อาแลนที่กำลังกินผักดองอยู่ที่ร้านอาหารส่ายหัว เราส่งเอกสารคำขอทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้ว แต่ เฮ้ย ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่พวกเขากลับระวังพวกเรามากเกินไป ดูสิ เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนมอง พออาแลนหันหน้ามองไปรอบๆ คนที่กำลังมองพวกเขาอยู่ก็หลบตาทันที พวกมันไม่ได้พยายามซ่อนการสังเกตสักเท่าไหร่ และยังดูว่าจะติดตามอย่างเปิดเผยอีกด้วย นั่นหมายความว่าพวกมันตั้งใจที่จะปิดบังความลับของหอคอยอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความเป็นมูราลัน พวกมันจึงไม่สามารถเพิกเฉยได้อย่างสิ้นเชิง และอนุญาตให้คนจำนวนหนึ่งเข้าไปใน Noble Castle ได้ หลังจากตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบันของตนเองแล้ว พวกเขาก็ได้แต่ถอนหายใจ ถ้าฉันเป็นนักบุญหรือว่าผู้พิพากษาพวกเขาคงไม่เพิกเฉยต่อฉันขนาดนี้ นักบุญ ผู้พิพากษานอกจากราชานักปราชญ์แล้ว ทั้งสองสถานะนี้เป็นตำแหน่งที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุด ทว่าสมาชิกส่วนใหญ่เป็นเพียงนักบวชระดับหนึ่งจำนวนมาก และไม่ว่ามูราลันจะส่งพวกเขาไปยังสถานที่แห่งใด พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตามเท่านั้น หรือมูราลันคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Noble Castle ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ฉันไม่คิดอย่างนั้นหรอกเพียงแต่ว่า อาแลนหยุดพูดเพียงแค่นั้นเมื่อพาลาดินถาม จริงๆ มูราลันมีความสนใจอย่างมากในสถานการณ์ปัจจุบัน อย่างไรก็ตามพวกเขามีเพียงคนไม่กี่คนที่จะสามารถจัดสรรมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวได้ เนื่องจากพวกเขากำลังวุ่นอยู่กับปัญหาภายใน จากการปรากฏตัวของเด็กหญิงคนหนึ่ง ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นในมูราลัน เป็นเวลา2 ปีแล้วที่เด็กหญิงปรากฏตัว เด็กผู้หญิงที่กลายเป็นนักบุญทันที และกระทั่งสามารถควบคุมราชานักปราชญ์ได้ บางคนเรียกเธอว่าเทพธิดา ในขณะที่บางคนก็นิยามเธอว่าเป็นแม่มดผู้ล่อลวง อย่างไรก็ตาม ผู้ที่คิดว่าเธอเป็นแม่มดล้วนเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไร้สาเหตุ ความตายอันเฉียบพลัน เหตุผลการเสียชีวิตที่ไม่สามารถชี้แจงได้ ทุกคนรู้เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม ที่ประณามเธอว่าเป็นแม่มด นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มูรารันในปัจจุบันหยุดชะงัก ประตูทั้งหมดถูกปิด และมีการพยายามหาสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นตาย แน่นอนว่าย่อมไม่มีความคืบหน้า นับตั้งแต่นั้นมามูรารันก็กลายเป็นสถานที่ที่แปลกประหลาด หญิงสาวผู้นั้นมีชื่อว่าไฮซิน เธอเป็นเหตุผลที่ทำให้นักบวชระดับหนึ่งเช่นอาเลนต้องรับผิดชอบงานสำคัญเหล่าพลาดินก็ทราบสถานการณ์อยู่บ้างพวกเขาจึงจบการสนทนาโดยไม่ได้ซักถามใดๆฉันยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรต่อจากนี้มีเพียง5คนเท่านั้นที่มากับเขาหากกลุ่มตระกูลเรนตัดสินใจปกปิดข้อมูลจริงๆเขาคงไม่สามารถทำอะไรได้โชคดีแค่ไหนแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ มีบางอย่างเกี่ยวกับหอคอยเหล่านี้อาเลนมองผ่านออกไปทางช่องประตูจำนวนหอคอยที่อยู่ใน Noble Castle เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันนั้น ผู้คนถึงกับบอกว่าถ้ามันยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป Noble Castle คงจะเต็มไปด้วยหอคอยตามความเป็นจริงมูราลันกำลังเฝ้าสังเกต Noble Castle รวมถึงตระกูลเรนอย่างใกล้ชิด มีอาวุธซ่อนอยู่ภายในตระกูลเรนแน่ ผู้นำของมูราลันสรุปว่าหอคอยเหล่านั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธดังกล่าว ดังนั้นภารกิจของอาเรนคือการเปิดเผยว่าหอคอยนั่นเกี่ยวข้องกับอาวุธที่ตระกูลเรนแอบซ่อนไว้หรือไม่ อย่างไรก็ตามท่าทีของตระกูลเรนต่อหอคอยก็ดูตึงเครียดเช่นเดียวกัน พวกมันลือกันว่าพอเรนกันถูกสังหารหอคอยก็เริ่มปรากฏขึ้น พวกเขาได้ยินข่าวลือว่าผู้สืบทอดของตระกูลเรนเสียชีวิต หลังจากนั้นบรรยากาศของทั้งเมืองก็กลายเป็นอึมครึม มีผู้ต้องสงสัยหลายคนถูกประหารเสียบประจานไว้อยู่หน้าประตูปราสาท หากอาเลนและพาดินผู้ติดตามไม่ระมัดระวังชะตากรรมของพวกเขาอาจจะมีจุดจบไม่ต่างกัน คือ ตอนนั้นเอง ขณะที่เขากินผักดองพร้อมกับถอนหายใจอยู่ดีๆ พื้นดินก็สั่นสะเทือน และด้านข้างก็ปรากฏหอคอยผุดขึ้นมา หอคอยดังกล่าว พุ่งทะลุทำลายอาคาร และสูงขึ้นไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อาเลนอดไม่ได้ที่จะมึนงงในสถานการณ์ เนื่องจากทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ครืนครืน ยิ่งกว่านั้นมันไม่ใช่หอคอยเพียงแห่งเดียว ครั้งนี้หอคอยผุดขึ้นมาหลายแห่งราวกับดอกเห็ด เกิดอะไรขึ้นหนีหนีเร็วเข้า คนที่ตั้งสติได้ต่างพากันวิ่งหนีออกไป ท่านอาเรน เราต้องออกไปจากที่นี่ พลาดินคว้าไหล่ของอาเรน อย่างไรก็ตามอาเรนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เขามองไปที่ประตูหอคอยที่เพิ่งปรากฏ ไปกันเถอะ ท่านพูดว่าอะไรนะ เข้าไปในหอคอยกัน ประตูอยู่ตรงหน้าแล้ว โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆ อาเลนกลืนน้ำลายของเขา คนที่นั่งกินอาหารอยู่ข้างพวกเขาวิ่งหนีหายกันไปหมดแล้ว แทนที่นั่น ทางเข้าของหอคอยก็ปรากฏ หอคอยพุ่งทะลุเพดานของอาคารจนสามารถมองเห็นโครงสร้างที่ชัดเจน และอาเลนมองว่านี่เป็นโอกาส ท่านอาเลน มันอันตรายเกินไป พวกเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปตอนนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไว้ท่านค่อยกลับมาใหม่ ตอนที่เอกสารอนุมัติแล้วก็ได้ เหล่าพลาดินต่างห้ามเขา อย่างไรก็ตาม อาเลนส่ายศีรษะทั้งๆที่ใบหน้าซีดขาว นักบวชระดับหนึ่ง แม้จะมีสิ่งที่สามารถทำได้ไม่มากนัก แต่ก็ยังได้รับภารกิจที่สำคัญ การกลับไปมือเปล่านั้นไม่ต่างอะไรกับการตายอยู่ที่นี่ อาเลนเดินเข้าไปในขณะที่เหล่าพลาดินต่างพยายามฉุดรั้ง ยังไงฉันก็จะเข้าไป แต่กูลเรนไม่มีทางยอมให้เราเข้าไปได้อย่างถูกต้องหรอก สู้เสี่ยงเข้าไปเลยดีกว่า แม้ว่าอาเลนจะดูเป็นคนขี้ขลาด แต่เขาก็พยายามที่จะกลายเป็นคนกล้าหาญ หลังจากเหล่าพาลาดินเห็นความตั้งใจของอาเลนแล้ว พวกเขาก็พยักหน้า ถ้ารู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไป พวกเราจะบังคับให้คุณออกไป แม้ว่าจะยอมหรือไม่ก็ตาม คุณเข้าใจไหม ขอบคุณ อาเลนเดินไปที่ประตูหอคอย หอคอยขนาดใหญ่ ด้านบนมีบันไดที่ไม่สิ้นสุด อาเลนปีนหอคอยด้วยค่าความอดทนที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินของตนเอง และเขาไม่สามารถเพิ่มความเร็วใดๆได้ พาลาดินคนหนึ่งทนเห็นไม่ไหว จึงเดินไปด้านหน้าและย่อตัวลงหันหลังให้กับเขา ขึ้นหลังผมมา มันเป็นเรื่องน่าอับอาย และในปัจจุบันหัวใจของอาเลนรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิด แต่มันไม่ใช่เวลาที่จะคิดถึงเรื่องอื่น หลังจากอาเลนขึ้นไปบนหลังของพาลาดิน ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผิดปกติ แม้แต่นักบวชอย่างเขาก็รู้สึกว่าหอคอยแห่งนี้ไม่ธรรมดา ทว่าในนี้กลับไม่มี monster ใดๆ แต่เขาก็ยังรู้สึกถึงความแปลกประหลาดอยู่ดี พาลาดินปีนขึ้นบันไดไปอย่างขยันขันแข็ง และหลังจากเดินขึ้นไปประมาณ1 ชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็สามารถขึ้นไปถึงยอดหอคอยได้ ดูเหมือนไม่มีอะไรที่ดูเหมือนจะเป็นอาวุธได้เลย ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรมากกว่าหอคอยเก่าๆ จากชั้นบนสุดอาเลนก้าวลงจากหลังของพาลาดินและมองไปรอบๆ อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรที่ดูแตกต่างจากสามัญทั่วไป ต้องมีเหตุผลอะไรที่ตระกูลเลนพยายามอย่างยิ่งในการซ่อนหอคอยเหล่านี้แน่ เราต้องหาเหตุผลนั้นให้เจอ อาเลนพยายามทางตาดูอย่างถี่ถ้วน ไหนๆเขาก็เข้ามาแล้ว เขาจะต้องได้อะไรสักอย่างกลับไป เขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อออกจากหอคอย หลังจากเดินไปมาสักพัก อาเลนก็หยุดอยู่ที่จุดหนึ่ง นี่คืออะไร มันเป็นดาบที่ดูเหมือนจะแทงทะลุผ่านกำแพงหอคอยเข้ามา โดยไม่เจตนาอาเลนก็เก็บดาบมาไว้กับตัว และทันใดนั่นเองสวุม จู่ๆเสียงเหล่าวิญญาณก็ดังขึ้น อื้ออึงไปทั่วสภาพแวดล้อม พารินและอาเลนต่างพากันผงะถอยหลัง เพราะไม่ใช่แค่เสียงเท่านั้นที่เขาได้ยิน ภาพ monster หลายสิบหลายร้อยตัว ค่อยๆปรากฏขึ้นในบริเวณรอบๆ ยิ่งกว่านั้น พวกมันยังเป็น monster ส่วนใหญ่ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนอีกด้วย ท่านอาเรน ถอยออกมา พาลาดินรีบวิ่งไปปกป้องเขา พวกเขาไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องที่ดี เพียงแค่เห็นเหล่า monster ก็บ่งบอกได้ว่าพวกมันไม่ธรรมดา ตึง monster เดินเข้าหาอาเลนและพาลาดินอย่างช้าๆ หลังจากมันพบพวกเขา พระเจ้าโปรดช่วยลูกด้วย หลังจากกลืนน้ำลายเข้าไปอึกใหญ่ อาเลนก็หลับตาซะสนิท พาลาดินที่ติดตามมาด้วยล้วนเป็นระดับหัวกะทิ แต่ก็ดูว่าจะสู้ monster ที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้ การที่ monster ระดับสูงมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่ปกติ หยุด มันเป็นตอนนั้นเองที่พวกเขาได้ยินเสียงแหบห้าวของมนุษย์ เมื่ออาเลนลืมตาขึ้น อย่างช้าๆ ก็พบชายที่ด้านหลังปรากฏปีกทั้งหกยืนอยู่ท่ามกลางเหล่าสัตว์ประหลาด ชายคนนั้นคือ ผู้ชายที่มีปีกสีเทาหกข้าง เขาดูไม่ใช่พวกปีศาจอย่างไรก็ตาม ออร่าที่แผ่ออกมา ก็ดูไม่ต่างอะไรจากปีศาจเท่าไหร่นัก ดวงตาสองข้างที่ดูลึกเหมือนกับก้นเหว รอบกายลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงอันร้อนแรง ภาพลักษณ์ที่ดูราวกับเป็นราชาแห่งขุมนรก อย่างไรก็ตาม เขากลับรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ที่สว่างไสวอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้น และไม่สามารถหาแหล่งที่มาของมันได้ มันช่างดูสับสนวุ่นวายอย่างแท้จริง คุณเป็นใคร มูยอง ชายคนนั้นตอบ หลังจากสยายปีกขึ้น มูยองก็พุ่งเข้าหาอาเลนทันที เฮ้ย จบตอน